หล่อทั้งวงโผดโพบักโมบักแตงคือหล่อแท้เนาะ 안녕하세요 สวัสดีค่ะพบกับบาร์อีกเนาะจากช่องเบิ้ง Reaction <laughs> วันนี้มันก็จะมา Reaction เพลงใหม่ ของวงน้องใหม่ วงที่มีชื่อว่า CRAVITY เนาะถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยกับเพลงที่มีชื่อว่า Break All the Rules เนาะอ่านถูกอ่านผิดก็ขออภัยนะจ๊ะ ก็ ไม่ทราบประวัติเกี่ยวกับวงนี้เลย ใครรู้ก็เมนมาบอกได้นะจ๊ะ แล้วก็จะมาเริ่มดูกันเลย one two three
Turn it up, turn it up, turn it up. 시간이 없어. Turn it up, turn it up, turn it up. Yeah, we're breaking all the rules. Turn it up, turn it up, turn it up. 시간이 없어. Turn it up,
โอ้โหหลายสีมาก
우린 어느새 눈동자 속에서 빛을 잃은 줄도 모르고
คนนี้ดีอ่ะ
절망 앞에 익숙해진 행성 어둠
เขิน
This is not a drill, this is not a
คือรอแท้
This is super real. 깨어나야 돼. Burn it, turn it up, turn it up, turn it up. 눈을 뜨고 봐.
อุ้ยมีอย่างนี้ด้วย
놓치지 마. 이렇게
อ๋อ เต้นอยู่บนลูกบาศก์เมื่อกี้
이토록 아무
มันหมุนอยู่นะเมื่อกี้
희망이 사라져버린 속삭임 모든 게 널 시험에 빠져들게 하겠지. 하지만 널 비워내. 어차피 이곳은 extreme, extreme.
ผมม่วงดี
Let's break all the rules. 우리는 그 눈빛은 criminal, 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 criminal. Let's break all the rules.
โอ้ยเขิน ละลิกละลีนะจ๊ะ
세상이 널 비추는 그 거울 속에 스스로 널 가둔 틀을 부수면 돼. I feel the burning, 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 burning. 지금이 그때야 breaking the rules.
วีดีทั้งวงเลยอ่ะ เลิศทั้งวงเลยอ่ะ
기점의 flame 둘러싸다간 days 난 내가 원하는 게 돼. 그린 대로
โอ้โหใส่เสื้อแดงแล้วแบบ
감고도 내 brain 우주까지 매일매일 보내버려 breaking.
แรปดูดมากแรปดุมากแรปดูดใจเลย
어떻게 바꿔야 할지 그냥 난 이대로가 편해. 진심이 아닌 걸 알아.
อุ้ย
솔직히 현실은 늘 가혹해 소명하게 만들지. 하지만 널 비워내. 어차피 이곳은 extreme.
เหมือนเขาแบ่งตามสีเลยอะ เท่าที่สังเกตมา
Let's break all the rules. 우리는 그 눈빛은 criminal, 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 criminal. Let's break all the rules.
ม่วง ชมพู ฟ้า เหลือง เขียว สีดำ
가둔 틀을 부수면 돼.
เสื้อน้ำเงินก็ดีอยู่นะเสื้อน้ำเงินอะ
Breaking the rules.
ดีทั้งวงจบ
저 위태롭고 아름다운 경계 길었던
โอ้ยอย่านั่งอย่างนั้นดิ <laughs> อย่านั่งอย่างนั้นดิ
Deep breath. Turn it up. Get closer. 'Cause I can't breathe. Let's break all the rules. 그냥 비춘 criminal. Let's break all the rules. 무기력한 목소리도 criminal.
ถึงกับกลืนน้ำลายเลยทีเดียว
세상이 널 비추는 그 거울 속에 스스로 널 가둔 틀을 부수면 돼. Feel the burning, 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 burning. 지금이 그때야 breaking the rules. It's cool, breaking the rules.
มันเขาจะสื่อถึงลูกบาศก์เป็นหลักอ่ะ อุ้ยถ้าจบ นั่นไงเห็นไหม ลูกบาศก์จริงด้วย Break all the rules CRAVITY จบแล้วนะจ๊ะ แกทำไมมันดีไปหมดเลยอ่ะเขาดีมากเลยอ่ะ ดีทั้งวงเลยอ่ะ ดีทั้งวงเลย จริง ไม่ได้พูดเล่น ใครรู้ประวัติ member ในวงนี้ทั้งวงก็เม้นมาบอกบาสด้วยนะจ๊ะ ก็คือ ให้อีนี่ได้รู้บ้างว่าเขาคือใคร บาสชอบคนสีผมสีม่วงมาก เขาน่ารักดีอะ <laughs> เขิน เอาง่ายๆนะ หล่อทั้งวง หล่อทั้งวง แล้วคนนี้ด้วย คนนี้บาสก็ชอบ คนที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินอ่ะ แล้วผมดำอ่ะ อุ้ย โผดโพบักโมบักแตง คือหล่อแท้เนาะ หล่ออ่ะไม่ไหวอ่ะ หล่ออ่ะ คือแบบเพลงอ่ะ เพลงดีมากเลยนะ เอาดีๆปะ เพลงกราฟิกดีมาก สำหรับเดบิวต์ก็คือปังแล้ว แบบเนี้ย คือปังมาก ถ้าจบก็คือแบบ มันเท่ มันดูหล่อ มันดู smart มันดูแล้วเหมือนแต่ละคนนะแต่งตัวแบ่งเหมือนตามสีสีเลยเนาะ ที่บาสเห็นเนาะ น้ำเงิน เขียว แดง ส้ม ดำ มั้งเท่าที่บาสเห็นเนาะ ทั้งหมดดีนะ ดี ดีมาก โดยเฉพาะผู้ชาย ดีมาก <laughs> ก็จบไปแล้วนะจ๊ะสำหรับการ reaction เพลงใหม่ของวง Cravity เพลง Break All the Rules นะจ๊ะ ก็เขินมากสำหรับวันนี้บ้าก็ขอลาไปก่อน สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใน React หน้านะจ๊ะสำหรับใครที่อยากให้บาส React เพลงไหนวงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะบาสก็จะพยายาม reaction ให้นะจ๊ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย คือรอแท้ <laughs>